ปรุงเสร็จเรียบร้อยครับผม ตอนนี้ก็จะให้ปนีชิมนะครับ ว่ามันจะแซ่บส่ำใดครับ สมคำล่ำลือไหมครับ ตอนนี้ตักขึ้นมาแล้วตักขึ้นมาแล้วครับ โอ้โหอย่าพึ่งอย่าพึ่งค่อยๆเป่าครับ โอ้โหไม่เป่าได้ลวกปากเลยแม่โอ้โห เป็นยังไง
แซ่บ
โอ้โหแซ่บตัวเฮ็ดเองเนาะ
แซ่บนัวแซ่บนัว
แซ่บจริงอะ
แซ่บแซ่บมาก
โอเคครับผม สวัสดีครับพบกับลุงเอ็กพาแซ่บเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงเอ็กก็ จะมาทำ กับข้าวนะครับ ทานกันครับผม ลุงเอ็กก็อยาก จะเสนอเมนูนะครับ เมนูง่ายๆนะครับ แต่ว่าอร่อยครับผม นี่ครับ ปลาช่อนครับผม โอ้ยไม่ใช่ครับผมปลาดุกครับ วันนี้จะเสนอเมนู แกงปลาดุกใส่มะเขือกรอบนะครับ ใส่กะทินะครับ ใครก็ทำได้ทำง่ายๆแต่อยากเสนอครับผม เมนูนี้ลุงแอ๊กแกงออกมารับรองว่ารสชาติอร่อยครับผม ตอนนี้ป้านีก็กำลังหั่นมะเขือนะครับ วัตถุดิบก็นี่แหละครับก็จะมีปลาดุกนะครับ แกงปลาดุกก็ต้องเป็นปลาดุกนะครับ มีพริกแกงเผ็ดนะครับพริกแกงเผ็ดสะดุ้งครับผม อันนี้ มะเขือพวงนะครับ แล้วก็มีกะทิใบกะเพราครับผมเผ็ดร้อนนะครับ นี่มะเขือ เดี๋ยวให้ปนีหั่นมะเขือเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปแกงกันเลยนะครับ เดี๋ยวให้ปนีแกงให้กินครับวันนี้ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
แน่นะ
แน่นอน
กินได้ไหม
กินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
อ้าวโอเคครับ เดี๋ยวไปแกงกันเลยครับผม มาผัดกันเลยครับผมใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย สูตรนี้ปนีจะผัดเครื่องแกงก่อนนะครับ เสร็จแล้วครับผมเราก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ผัดนะครับ ผัดไฟเบาๆนะครับ ผัดคั่วพริกแกงให้หอมก่อนนะครับ แล้วค่อยเอากะทิหัวกะทิลงนะครับ วันนี้ใช้กะทิกล่องครับตอนแรกว่าจะคั้นกะทิสดก็ ลุงแอ๊กก็เลยขี้เกียจแล้วครับผม กะทิกล่องดีกว่าทำกินนะครับ ไม่ได้ทำขาย เสร็จแล้วครับผมเครื่องแกงหอมแล้วครับ เราก็ใส่กะทิลงไปสักหน่อยก่อน แล้วก็ผัดต่ออีกสักหน่อยนะครับ ให้กะทิแตกมันครับผม หัวกะทิแตกมันนะครับ ในระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงก็ได้นะครับ ว่าแล้วปานนี้ก็ไม่รอช้าครับผมจะเอาน้ำเปล่ามาเติมนิดนึงนะครับเติมเพื่อไม่ให้พริกแกงมันแห้งข้นเกินครับผม เราจะได้ผัดคั่วไปเรื่อยๆให้ มันแตกมันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่กะทิอีกครับผม เหลืองเหลืองเหลืองหอมครับ ขนาดนี้ก็ เริ่มหอมแล้วครับผมยังไม่ทันอะไรเลยโอ้ยมาเตะหูดังแมบแมบลุงแอ๊กพาแซ่บเช่นเคยครับผม เสร็จแล้วนะครับ เติมกะทิลงไปอีกนิดนึงครับผมค่อยๆคั่วไปครับให้หอม ที่เหลือเราก็ เดี๋ยวค่อยใส่นะครับ เสร็จแล้วครับผมกะทิแตกมันแล้วพริกแกงหอมแล้วครับผม เราก็ใส่ปลาดุกนะครับที่เราล้างทำความสะอาดไว้ลงไปตอนนี้อย่าเพิ่งคนนะครับแค่กดๆให้มันจมเฉยๆ พอเริ่มเดือดแล้วนะครับยังไม่ได้คนครับเติมกะทิลงไปอีกหน่อยครับผมยังไม่ต้องหมดนะครับเหลือไว้สักนิดนึง นี่จุ่มปลาครับผมในระหว่างนี้ก็อย่าเพิ่งคนนะครับ ปล่อยอีกสักพักให้เดือดอีกสักพักครับผม เมื่อเริ่มเดือดแล้วเราก็ทำการโคเลโคเลเช่นเคยครับผม ก็ต้องคนสักหน่อยนะครับกับปลาดุกครับผม ปลาดุกนี่ยิ่งผัดยิ่งเหนียวยิ่งหูเนื้อแน่นครับผม เมื่อเดือดแล้วครับผมเราก็เอามะเขือลงเลยนะครับทั้งมะเขือพวงมะเขือกรอบนะครับลุงจะเอาลงพร้อมกันเลย แกงง่ายๆแกงกินครับผมสไตล์บ้านๆครับผมแกงปลาดุกมะเขือกรอบมะเขือพวงใส่ใบกะเพรารับรองว่ารสชาติเจ้มจนอีกแล้วครับท่าน มะเขือใกล้จะสุกแล้วนะครับเราก็ปรุงกันเลยครับผม ผงนัวลงไปครับผมใครไม่ชอบ
เกลือ
ก็ไม่ต้องใส่นะครับ อ้าวเมื่อกี้ใส่เกลือครับโอ้โหลุงแอ๊กไม่ได้ดูขอโทษทีอันนี้ผงนัวนะครับ แกงกะทิต้องใส่เกลือ ช่วยนะครับมันอร่อยทำเค็มลึกเค็มนัวนะครับเกลือ เสร็จแล้วใส่ผงปรุงรสครับผมรสดีนะครับ ตัดด้วยน้ำตาลเล็กน้อยนะครับอย่าใส่มากนะครับ กะทิมันหวานอยู่แล้วครับผมบางคนถ้าไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับผมเล็กน้อยครับผมเพราะเราใส่เกลือไปแล้วนะครับ โอ้โหเดือดหอมมากพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็ทำการโคเลโคเลเช่นเคยครับอีกรอบหนึ่งครับผม โอ้โหเป็นตาแสบหลายพี่น้อง กินกับข้าวสวยซอยพริกน้ำปลารับรองว่ารสชาติจัดจ้านเจ้มจนเหมือนเดิมครับ ระหว่างนี้ก็ปล่อยให้เดือดสักหน่อยครับผม ปรุงเสร็จเรียบร้อยครับผมตอนนี้ก็จะให้ปนีชิมนะครับว่ามันจะแซ่บส่ำใดครับสมคำล่ำลือไหมครับ ตอนนี้ตักขึ้นมาแล้วตักขึ้นมาแล้วครับโอ้โหอย่าพึ่งลูกค่อยๆต้องเป่าครับ โอ้โหไม่เป่าได้ลวกปากเลยแม่โอ้โห เป็นยังไง
แซ่บ
โอ้โหแซ่บตัวเห็ดเองเนาะ
แซ่บนัวแซ่บนัว
แซ่บจริงอะ
แซ่บแซ่บมาก
โอเคครับผม สงสัยได้แล้วมะเขือสุกแล้วครับผมอย่าให้สุกมากนะครับเดี๋ยวมันจะเละครับผม เสร็จแล้วครับผมสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดครับผมเราก็ใส่นะครับ ใบกะเพราลงไปครับผม ให้มันโงยตุ๊บลงไปในกระทะเช่นเคยครับใส่เยอะๆยิ่งอร่อยครับผม นี่ครับ ก่อนจะตักขึ้นนะครับกะทิที่เหลือนิดนึงครับผม ใส่ลงไปครับผมนี่ครับสูตรการแกงนี้รับรองว่ารสชาติเจ้มจนที่สุดแล้วครับผม เสร็จแล้วเราก็ทำการโคเลโคเลเช่นเคยครับผมเป็นรอบสุดท้ายนะครับสีสันพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยครับผมปิดไฟ ยกลงเตาเสิร์ฟได้เลยครับผมตักลงหม้อครับผม แกงในกระทะแต่ต้องตักลงหม้อนะครับ
พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟครับผมสีสันพี่น้องหอมพี่น้องกินกับข้าวสวยรับรองว่าอร่อยจริงเมนูนี้ครับผม
ล้ำขนาด
นี่ครับคนแกงครับเสร็จเรียบร้อยครับผมป๊าดพี่น้องมาเด้อมาเด้อครับแซ่บๆน้องกันครับผมเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผมแกงปลาดุกใส่มะเขือกรอบมะเขือพวงใส่ใบกะเพรานะครับใส่กะทิครับผมเผ็ดๆร้อนๆครับผมใส่ใบกะเพราด้วยเมนูนี้นะครับซอยพริกน้ำปลาสักถ้วยนะครับกินกับข้าวสวยร้อนๆรับรองว่ารสชาติอร่อยที่สุดแล้วครับผมมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อทำตามลุงเอ็กพาแซ่บได้นะครับเมนูนี้รับรองว่าอร่อยครับผมทำตามได้นะครับทำแล้วไม่อร่อยไม่เป็นไรครับผมทำบ่อยๆเดี๋ยวก็อร่อยเองครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
ล้ำขนาด